สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวฉัตรพรโพธิ์ทรัพย์
ดิฉันนางสาวพิชยาบุญประเวศ
ดิฉันนางสาวพัชรพรพวงจำปา
พวกเราเป็นแกนนำโครงการพลังงานไฟฟ้าจากเซลล์แสงอาทิตย์ชนิดสีย้อมไวแสงจากสารสกัดธรรมชาติ
ที่มาและความสำคัญของโครงการนี้นะคะ ปัจจุบันในประเทศไทยมีการขยายตัวอย่างรวดเร็วทั้งทางภาคเศรษฐกิจ อุตสาหกรรม และอาคารบ้านเรือน รวมทั้งการเพิ่มจำนวนของประชากรอย่างต่อเนื่องทำให้ความต้องการพลังงานไฟฟ้าภายในประเทศ เพิ่มสูงขึ้นโดยตลอด และมีแนวโน้มว่าจะยังคงเพิ่มต่อไปในอัตราสูงขึ้นเรื่อยๆ ในประเทศไทยนั้นมีแหล่งพลังงานที่จำกัด จึงจำเป็นจะต้องนำเข้าจากต่างประเทศและภาคเอกชน
ทีมงานนักเรียนแกนนำจึงได้เลือกพัฒนาเซลล์แสงอาทิตย์ชนิดสีย้อมไวแสง แทนการใช้พลังงานแสงอาทิตย์แบบเดิม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซับและนำมาผลิตเป็นกระแสไฟฟ้า โดยการนำเอาความรู้การผลิตพลังงานไฟฟ้าจากเซลล์แสงอาทิตย์ชนิดสีย้อมไวแสงจากธรรมชาติ มาผลิตเป็นแหล่งเรียนรู้ผ่านแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า LearningResourcesforOnline Education ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาข้อมูลพื้นฐานและข้อมูลงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง กับการพัฒนาเซลล์แสงอาทิตย์ชนิดสีย้อมไวแสง เพื่อสร้างแอปพลิเคชันสำหรับการเรียนรู้เกี่ยวกับเซลล์แสงอาทิตย์ชนิดสีย้อมไวแสง เพื่อสนับสนุนการใช้พลังงานทดแทน และลดการใช้พลังงานไฟฟ้าภายในโรงเรียนและชุมชนค่ะ
ก่อนที่เราจะไปดูขั้นตอนการผลิต เรามาทำความรู้จักกับเซลล์สุริยะกันก่อนได้เลยค่ะ เซลล์สุริยะหรือเซลล์แสงอาทิตย์ เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่สร้างขึ้นจากสารกึ่งตัวนำ เป็นเซลล์ไฟฟ้าที่สามารถเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้าได้โดยตรง และพลังงานไฟฟ้าที่ได้ถือเป็นพลังงานทดแทน ซึ่งไม่ก่อให้เกิดมลภาวะกับสิ่งแวดล้อมขณะใช้งาน เซลล์สุริยะประกอบด้วยแผ่นกึ่งตัวนำสองชั้น ชั้นบนทำมาจากซิลิคอนผสมฟอสฟอรัส N-type ส่วนชั้นล่างทำมาจากซิลิคอนผสมโบรอน P-type ค่ะ หลักการทำงานของเซลล์สุริยะ เมื่อแสงอาทิตย์มาตกกระทบ แสงอาทิตย์จะถ่ายเทพลังงานให้กับอิเล็กตรอนและโฮลทำให้เกิดการเคลื่อนไหว เมื่อมีพลังงานมากพอ ทั้งอิเล็กตรอนและโฮลจะวิ่งเข้าหาเพื่อจับคู่กัน อิเล็กตรอนจะวิ่งไปยังชั้น N-type และโฮลจะวิ่งไปยังชั้น P-type อิเล็กตรอนจะวิ่งไปรวมกันที่ front electrode และโฮลจะวิ่งไปรวมกันที่ back electrode เมื่อมีการต่อวงจรไฟฟ้าจาก front electrode และ back electrode ให้ครบวงจร ก็จะเกิดกระแสไฟฟ้าขึ้น เนื่องจากทั้งอิเล็กตรอนและโฮลจะวิ่งเพื่อจับคู่กันค่ะ
การทำงานของเซลล์แสงอาทิตย์ชนิดสีย้อมไวแสง คือ 1. สีย้อมมีคุณสมบัติเหมือนกับคลอโรฟิลล์ภายในพืช โดยสีย้อมจะดูดซับโฟตอนที่มากับแสงอาทิตย์ และใช้พลังงานแสงกระตุ้นอิเล็กตรอน 2. อิเล็กตรอนที่ถูกกระตุ้นจะถูกส่งเข้าไปสู่ส่วนของไทเทเนียมไดออกไซด์ 3. อิเล็กตรอนจะถูกเหนี่ยวนำทำให้เคลื่อนที่ไปด้วยไทเทเนียมไดออกไซด์ในรูปแบบของผลึก 4. อิเล็กโทรไลต์จะจ่ายอิเล็กตรอนกลับคืนให้สีย้อมทำให้เกิดการครบวงจรเป็นวงจรปิด 5. การเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนจะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าค่ะ จากการศึกษานะคะ จะพบว่ามีพืชที่สามารถนำไปเป็นตัวดูดซับเพื่อผลิตเซลล์แสงอาทิตย์ชนิดสีย้อมไวแสงที่มีประสิทธิภาพ แปลงพลังงานแสงอาทิตย์ที่ตกกระทบกับเซลล์แสงอาทิตย์ไปเป็นพลังงานไฟฟ้าได้ค่ะ มีดังนี้นะคะ 1. กุหลาบพันปี มีสารจำพวกแคโรทีนอยด์เป็นองค์ประกอบ มีประสิทธิภาพ 0.37% 2. หงฟู มีสารจำพวกคลอโรฟิลล์เป็นองค์ประกอบ มีประสิทธิภาพ 0.1 ถึง 0.2%ค่ะ 3. เมล็ดคำเงาะ มีสารจำพวกแคโรทีนอยด์และไบซิน เป็นองค์ประกอบ มีประสิทธิภาพ 0.37% 4. เปลือกมังคุด มีสารจำพวกแอนโทไซยานินเป็นองค์ประกอบ มีประสิทธิภาพ 1.17% 5. ดอกเบญจมาศ มีสารจำพวกแซนโทฟิลเป็นองค์ประกอบ มีประสิทธิภาพ 0.01% 6. สาหร่าย มีสารจำพวกคลอโรฟิลเป็นองค์ประกอบ มีประสิทธิภาพ 0.004%และ 7. สีย้อมผ้าบาติกค่ะ ซึ่งสกัดจากสมอพิเภก โปรงแงและแกแล มีสารจำพวกฟีนอลิก มีประสิทธิภาพ 0.02%ค่ะ
ข้อดีของเซลล์สุริยะชนิดสีย้อมไวแสง สามารถทำงานได้ในทุกสภาวะ และปรับปรุงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพได้หลากหลาย ใช้งานที่อุณหภูมิสูงได้ ใช้พลังงานน้อยในการผลิต เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สำหรับข้อจำกัดของเซลล์สุริยะชนิดสีย้อมไวแสง สิ่งสำคัญของเซลล์สุริยะชนิดสีย้อมไวแสง คือ สารละลายอิเล็กโทรไลต์ เนื่องจากอิเล็กโทรไลต์ที่ใช้อยู่ในสถานะของเหลว เมื่อมีการเปลี่ยนอุณหภูมิ เช่น เมื่อใช้งานที่อุณหภูมิต่ำมาก อิเล็กโทรไลต์จะแข็งตัว หรือเมื่อใช้งานในที่อุณหภูมิสูงมาก อิเล็กโทรไลต์จะเกิดการขยายตัว ทำให้เซลล์สุริยะไม่เสถียร นอกจากนี้อิเล็กโทรไลต์ชนิดของเหลวยังรั่วไหลได้ง่าย ทำให้ค่าศักย์ไฟฟ้าของเซลล์สุริยะไม่คงที่ และการใช้อิเล็กโทรไลต์ชนิดของเหลว อาจจะต้องเผชิญกับอันตรายจากไอระเหยของสารอิเล็กโทรไลต์อีกด้วย
ปัจจุบันได้มีการพัฒนาโดยปรับเปลี่ยนไปใช้อิเล็กโทรไลต์ชนิดแบบเจลหรือแบบของแข็งแทน เพื่อลดปัญหาการแข็งตัวของอิเล็กโทรไลต์ แต่ประสิทธิภาพของเซลล์ก็จะลดลง จากการดำเนินงานของพวกเราโดยการนำความรู้มาผลิตเป็นแหล่งเรียนรู้ผ่านแอปพลิเคชัน LearningResourcesforOnline Education ในโครงงาน พลังงานไฟฟ้าจากเซลล์แสงอาทิตย์ชนิดสีย้อมไวแสงจากสารสกัดธรรมชาติ สามารถเผยแพร่ความรู้ในช่วงการแพร่ระบาดการติดเชื้อโคโรนาไวรัส 2019 ให้กับนักเรียน บุคลากรทางการศึกษา และชุมชน เพื่อนำองค์ความรู้ในการผลิตพลังงานไฟฟ้าจากเซลล์แสงอาทิตย์ชนิดสีย้อมไวแสงจากสารสกัดธรรมชาติ ไปต่อยอดเพื่อผลิตเซลล์แสงอาทิตย์ให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น
การดำเนินงานโครงการพลังงานไฟฟ้า จากเซลล์แสงอาทิตย์ชนิดสีย้อมไวแสงจากสารสกัดธรรมชาติทำให้เกิดผลที่ตอบสนองต่อวัตถุประสงค์ของโครงการคือ เพื่อสนับสนุนการใช้พลังงานทดแทน และลดการใช้พลังงานไฟฟ้าภายในโรงเรียนและชุมชน เกิดความตระหนักในการใช้พลังงานไฟฟ้า และปลูกฝังนักเรียนและบุคลากรทางการศึกษา ให้เข้าถึงข้อมูลผ่านแอปพลิเคชัน LearningResourcesforOnline Education เพื่อขับเคลื่อนโรงเรียนสู่ World Class Standard School ค่ะ ร่วมกันลดการใช้พลังงานไฟฟ้า และหันมาใช้พลังงานทดแทนด้วยกันนะคะ